สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หมอปลายพรายกระซิบเตือนคำทำนายน่าสะพรึงกลัวหมอปลายพรายกระซิบ ทำนายยุครัชกาลที่10ปี 2569 มี3ประเทศตัวย่อ จะหายท่านผู้ฟังครับ คำทำนายน่าสะพรึงกลัวหมอปลายพรายกระซิบทำนายยุครัชกาลที่10ปี 2569 มี3ประเทศตัวย่อ H T และ J จะหายไป สรุปประเด็นได้ดังต่อไปนี้คำทำนายปี 2569 ปีม้าลุยไฟ หมอปลายเรียกว่าปี 2569 ว่า ปีม้าลุยไฟ ซึ่งเป็นปีที่จะต้องต่อสู้ ดิ้นรนและฝ่าฟันอุปสรรคอย่างหนัก แม้นจะมีบาดเจ็บหรือชะงักบ้าง แต่สุดท้ายจะรอดพ้นไปได้ หากมีการเตรียมตัวที่ดี คำเตือนเรื่องการเดินทาง ช่วงเวลาที่ต้องระวัง ครึ่งปีแรกมกราคมถึงมิถุนายน 2569 ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุทางอากาศ และการเดินทางด้วยเครื่องบินเป็นพิเศษ ประเทศที่มีตัวย่อต้องระวัง หมอปลายเตือนว่าหากเลี่ยงได้ควรงดเลี่ยง ในเรื่องของการเดินทางไปยังประเทศที่มีตัว H T และ J เนื่องจากเสี่ยงต่อเหตุการณ์ไม่สงบหรือภัยพิบัติ H ได้แก่อังการีฮ่องกง เฮติฮอนดูรัส J ได้แก่เจแปนญี่ปุ่น โดยเฉพาะญี่ปุ่นที่คนไทยไปเที่ยวเยอะ T ได้แก่ตุรกีไต้หวัน แทนซาเนียตูนิเซีย สถานการณ์โลกและภัยพิบัติ การเมืองโลก จะมีความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจ และการแสดงอำนาจทางทหารมากขึ้น ภัยธรรมชาติ จะรุนแรงกว่าปี 2568 โดยเฉพาะเหตุการณ์ฟ้าจะรั่วหรือน้ำท่วมหนักในช่วงต้นปี ถึงกลางปี และระวังแผ่นดินไหว สึนามิที่อาจจะเกิดจากการทดลองอาวุธใต้น้ำสำหรับข้อแนะนำและการเตรียมตัวก็คือการเดินทาง ควรทำประกัน การเดินทางที่ครอบคลุมภัยพิบัติ และเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินที่มีเอกสารสำคัญ ยาและเงินสำรอง ด้านเศรษฐกิจแนะนำให้สะสมทองคำแท่ง เพราะเป็นสินค้าหรือทรัพย์สินที่ปลอดภัยที่สุดในยามวิกฤต ซึ่งอาจจะมีราคาสูงถึง บาทละ 100,000 บาท ทักษะก็คือควรเริ่มเรียนภาษาที่3หรือ4เช่นภาษารัสเซียหรือภาษาแถบตะวันออกกลาง ในคลิปดังกล่าวก็ยังมีการกล่าวถึงคำทำนายของนอสตราดามุสและบาบาวังกา เกี่ยวกับความขัดแย้งในยุโรปและภัยธรรมชาติ ในปี 2026 ไว้ด้วยท่านผู้ฟังครับ คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบเคยออกมาเตือนเรื่องของภัยธรรมชาติ และก็ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นหลายเรื่อง และเรื่องที่น่าสำคัญก็คือมันเกิดขึ้นจริง ในเรื่องของ ภัยที่เกิดจากการเดินทาง หมอปลายเตือนปีม้าลุยไฟภัยพิบัติหนักกว่านี้ เผยอนาคตราคาทองคำและอาชีพน่าห่วง หมอปลายเตือนปีม้าลุยไฟ น่ากลัวสุดภัยพิบัติหนักกว่าปีนี้ เผยอนาคตราคาทองเตือนอาชีพที่น่าห่วง แล้วก็ มีเรื่องที่น่า ตกใจ เกี่ยวกับดาราดัง หมอปลายพรายกระซิบนะครับได้ออกมาทำนายดวง ปี 2569 ว่า ปีหน้านี้หนักกว่านี้ เรียกว่าปีม้าลุยไฟดุเอาเรื่อง หมอปลายกล่าวว่าปี 2569 เป็นปีม้าลุยไฟ บาดเจ็บนิดหน่อยแต่ก็รอด ใช้เวลาในการวิ่งนิดหนึ่งชะงักบ้าง แต่ยังไงก็รอดการเมืองหนักแต่ไม่ได้เปลี่ยนกลางคันแต่น่ากลัวที่สุดยังเป็นเรื่องของภัยพิบัติอยู่ หนักกว่านี้และก็น่าเป็นห่วง เห็นภาพประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่ซึ่งกระไดบ้านเรา แต่มีผลกระทบเข้ามา ปีหน้าเรื่องทูตและการเจรจาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแต่การทูตกับการทหารอยู่ดีๆกับไม่รู้ว่าอะไรใหญ่กว่ากัน เอกชนรัฐบาลคุยกันคนละแบบไม่รู้ประเทศไหน คนที่ออกไปพูดนอกประเทศทุกอย่างดีรอดแต่ตรงนี้น่ากลัวปีหน้าเป็นเรื่องของการแข่งขันเป็นใหญ่ ไม่ได้พูดถึงประเทศเรา ใช้คำว่าประเทศคอม จะโดน จะโดน แน่ๆและก็จะโดดเด่นชัดเจน หรือการบริหารการปกครองที่เกี่ยวกับฉันเป็นใหญ่จะขึ้นมาชัดเจน หรือประเทศที่พยายามจะเป็นใหญ่จะโดดเด่นจะกลายเป็นการทหาร เขาอาจจะไม่ได้ผอมแต่ทะเยอทะยานแล้วพลาด ถามถึงสงครามโลกครั้งที่3หมอปลายตอบว่า มีการต่อสู้อาวุธชีวภาพการแบ่งโซนเศรษฐกิจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ถอยออกสร้างกลุ่มใหญ่การแบ่งโซนการพัฒนาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั่วโลก รวมถึงบ้านเราจะเข้าไปหมวดไหน เราต้องเลือกบ้าง ฝั่งหนึ่งพ่อค้าประนีประนอมอีกฝั่งเด็ดเดี่ยว ต่อสู้ปีหน้าต้องคว้าไว้ก่อน กลายเป็นไม่จำเป็นจะต้องถึงจุดนั้นแต่ทุกอย่างมันไปเพื่อให้ถึงจุดนั้นเพื่ออะไร แทนที่พวกตาดำๆอย่างพวกเราจะรอดกลายเป็นเราไม่รอดเพราะเราจะต้องเตรียมตัวเพื่ออะไรก็ไม่รู้ที่เขาสร้างขึ้น ระดับประชาชนทั่วไป ต้องมากกว่าคำว่าประหยัดด้วยโทนอาชีพก็เปลี่ยนอสังหานายหน้าที่ดิน ที่รวยจะหายเกลี้ยงเลยชาวต่างชาติจะมาซื้อแบบจีนเทา มีคนจัดการให้ จะกลายเป็นแบ่งโซนฝั่งที่มีหนวดฝั่ง นี้ตัวขาวผมดำฝั่งนี้หัวทอง ในอนาคตไม่นานแล้วเราอยู่ไหนกัน ถ้าเราพูดภาษาเขาได้เราก็จะแทรกซึมทำงานได้เช่นทัวร์จีนอพยพเข้ามา ทำไม่ใช่คนไทยทำ ฝึกภาษากันเยอะๆก็ดีรัสเซีย UAE ภาษาหลักที่ต้องได้เขาจะมาตั้งรกรากเพราะไทยอังกฤษจีนเป็นหลักอยู่แล้วที่ต้องได้ ปีหน้ายังเป็นรัฐบาลของคุณอนุทินอยู่แยกไม่ออกว่าจะรักษาการหรือเปล่า แต่ต้องรอพฤษภาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการผิดคำพูดล้วนๆภายในเบื้องลึกวิวาทะหนัก สำหรับ ทองคำ ถ้าพูดถึงคนที่มีทองคำส่วนทองคำดีอยู่แล้วราคาขึ้นเรื่อยๆตกน้อยในมุมมองหากมีสงครามครั้งที่3ลุกลาม บานปลาย ทองคำจะมีค่าขนาดไหน ถึงเวลาสงครามทองจะเป็นเงินตัวกลางที่สุดใช้ทั่วโลก เก็บไม่ต้องรีบขายใช้เงินเย็นเก็บไม่ต้องไปกู้ยืมใครเขามาสะสมเก็บ ใครซื้อเป็นทองแท่งอย่าซื้อเป็นหุ้นท่านยมบอกว่าภายใน3 ปีมีสิทธิ์ถึงแสนรอเถอะ ถามเลือกว่าการขาย กันที่ของที่ขายกันเองในประเทศนี่ต้องระมัดระวัง ก็เรื่องของอาชีพบางรายนี่จะต้องเจอ ทีนี้เรื่องของภัยพิบัติ เรื่องของบ้านเรานี่จะมีระเบิดตูมตามแบบอุบัติเหตุหรือของเสื่อม ต้องการเคลียร์อะไรบางอย่างเจอเยอะพวกนี้ บางพื้นที่นี่ฝนตกน้ำท่วม แต่จะมีพื้นที่ใกล้เกิดไฟไหม้แค่จุดเดียวปีหน้าเยอะ มีข่าวอยู่เลยตึกตลาดโรงงานที่เก็บของเก่าโกดังเก่าๆปี69นี่ ทั้งน้ำทั้งไฟมาพอกันก็เช็คเก็บเงินของมีค่าไว้ที่ไหน น้ำท่วมขึ้นมาสมบัติเก็บให้ดีไว้ที่สูงหรือฝากธนาคารหรือที่ปลอดภัย ปีหน้านี่น้ำท่วมเยอะเรียกว่าฟ้ารั่วทางผ่านพายุพูดทางไสยศาสตร์จุดศูนย์กลางโลกมันเปลี่ยน พายุก็เปลี่ยนโลกทั่วโลกฝนมากเครื่องบินก็น่ากลัวรถไฟก็น่ากลัวสายการบินเช็คให้ดี จะมีข่าวให้ตกใจหรือปีหน้า จะเกิดการสูญเสียเยอะไหม ใช้ได้ไม่รู้ประเทศไหนขอให้เป็นความฝันหรือมโนไปเอง ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นระวังกันไว้ให้ปลอดภัยทำประกันการเดินทางให้คนมั่นใจ หากจะกล่าวถึงน้ำท่วมนี่จะมีเหตุการณ์ใหญ่ไหมหมอปลายตอบว่า ฝนมาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็ตกใจเมษานี่คาดว่าดินแดง แต่ว่าฝนหนักครึ่งปีแรกนี่ยังไม่เห็นอย่างที่เพิ่งเจอล่าสุด น้ำกับแผ่นดินไหว แดนปลาดิบอยากให้พักไปก่อน พร้อมเผยถึงต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศตัวย่อ HJT ไม่อยากให้ไปครึ่งปีแรก69หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยง คนประเทศเขายัง ระวังเลยหากจำเป็นต้องไปต้องตั้งแอปเตือนภัยไว้ก่อน ส่วนปัญหาชายแดนจะจบที่สร้างรั้วสร้างกำแพงเลยหรือเปล่าหมอปลายกล่าวว่า อันนี้ไม่ทราบและก็ไม่ขอตอบ แต่ที่รู้ๆกระทบคนเยอะมากกระทบการค้าขาย จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไหมในปี 2069 นี่ตรงชายแดนใช้คำว่าหวาดระแวงมันไม่เคลียร์ไม่ใช่แบบสัญญาคือสัญญา ถามถึงเรื่องแผ่นดินไหวในปี 2569 จะมีให้เราตกใจแบบต้นปี 68 อีกไหม หมอปลายกล่าวว่า ท่านใช้คำว่าปี 70 เยอะกว่า แต่พวกที่ลองอาวุธในมหาสมุทร จะทำให้เอฟเฟกต์เยอะโชว์เยอะไปในที่ราวอยู่แล้ว คำว่าดินทรุดในประเทศมันเป็นโพรงแล้วเป็นหลุมเพิ่มขึ้น ถนนยุบมีอีก มีกั้นได้ ก็กันได้แต่ทำไมเพราะมันขุดไปแล้ว ช่วงไหนไฟดับบ่อยๆก็เปลี่ยนเส้นทางการเดินทางที่ทำใต้ดินคนที่เดินทางบ่อยๆก็จะรู้พยายามทำอะไรที่อยู่บนดินดีกว่า ยังไม่เห็น after shock จากแผ่นดินไหวครั้งก่อนแต่ควรป้องกันไว้ก่อนเพราะเกิดขึ้นครั้งที่หนึ่งแล้ว อาจจะเกิดครั้งที่สอง ควรเตรียมพร้อมเป้หนึ่งใบทุกอย่างอยู่ในเป้เตือนไว้เลยไม่ใช่แค่เป้ ในรถก็ควรจะมีน้ำกับอาหารแห้ง ติดไว้ในรถด้วย เตือนไว้เลยท่านผู้ฟังครับ หากจะถามว่า คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ขอภาวนาว่า ไม่ อยากให้มันเกิดขึ้น เปิด5คำทำนายที่คล้ายกับหมอปลายได้กล่าว เปิด5คำทำนายเขย่าโลกปี 2026 หมอดูตาบอดชื่อดัง บาวาวาก้าฟังแล้วขนลุกทันทีท่านผู้ฟังครับ ใกล้จะผ่านพ้น และก็เข้าสู่ปีใหม่ 2569 มาได้ 1 เดือน จะมีคำทำนายจากหมอดูชื่อดังมากมายครับแต่แน่นอนว่าหนึ่งในหมอดูที่ทำนายโด่งดังเป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลก นั่นก็คือบาบาวากา แม่หมอดู ตาบอดชาวบัลแกเรียเจ้าของฉายานอสตราดามุสแห่งบอนคาย ซึ่งได้คาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไว้ล่วงหน้ามาหลายปีแล้ว โดยล่าสุดครับก็มีการรวบรวมคำทำนาย 5 คำทำนายน่าขนลุกของบาวาวากาสำหรับปี 2026 ซึ่งได้ถูกเผยแพร่ สะพัดบนโลกโซเชียลมีเดียโดยเธอเชื่อว่า ในปี 2026 จะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ระดับโลกหลายประการ ที่อาจจะนำไปสู่หายนะ 1. ปัญญาประดิษฐ์ครอบงำมนุษย์ จากคำทำนายบางส่วนของบาวาวากาได้ทำนายว่าปัญญาประดิษฐ์ วงเล็บ AI จะเริ่มเข้ามาแทนที่การตัดสินใจของมนุษย์ราวปี 2026 ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างมากต่ออุตสาหกรรม และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตประจำวันเธอทำนายว่าในปี 2026 ปัญญาประดิษฐ์อาจจะมีความก้าวหน้าอย่างมากและอาจถึงขั้นครอบงำมนุษยชาติได้ คำทำนายของเธอกล่าวว่าปัญญาประดิษฐ์อาจจะมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์มากกว่าที่เคยเป็น ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการควบคุมและการพึ่งพา 2 ก็คือการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตนอกโลกครั้งแรก บาวาวาก้าได้ทำนายเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว เธอคาดการณ์ว่าการติดต่อครั้งแรกกับมนุษย์ต่างดาวจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน 2026 เธอยังพูดถึงยานอวกาศขนาดใหญ่ที่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก มีการกล่าวว่าในปี 2026 เราจะได้รับการติดต่อจากอารยธรรมที่ไม่รู้จัก 3. ผู้นำรัสเซียที่แข็งแกร่ง คำทำนายของบาวาวาก้า ได้บอกใบ้ถึงบุคคลที่ได้รับอิทธิพลระดับโลกและการเปลี่ยนแปลงพลวัตอำนาจระหว่างประเทศ เธอได้ทำนายว่า บุคคลสำคัญชาวรัสเซียที่มักถูกเรียกว่าปรมาจารย์หรือผู้นำโลกจะก้าวขึ้นมามีอำนาจในปี 2026 4. ความปั่นป่วนทางสภาพภูมิอากาศและภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ คำทำนายของบาบาบาก้าได้เน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ มีการกล่าวหลายครั้งถึงสัญญาณเตือนการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในปี 2026 ซึ่งรวมถึงอุทกภัยครั้งใหญ่ ภัยแล้ง และสภาพอากาศสุดขั้วก็ที่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศทั่วโลกได้ บาวาก้ายังได้ทำนายถึงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ในปี 2026 ซึ่งอาจจะรวมถึงการล่มสลายของระบบ สกุลเงิน ความล้มเหลวของธนาคาร การพังทลายของตลาดหุ้น และภาวะเงินเฟ้อสูง 5. เอเชียจะเป็นมหาอำนาจโลก บาวาวาก้าได้ทำนายว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทางอำนาจ ของโลกไปสู่เอเชียหรือจีนในปี 2026 ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับข้อพิพาททางดินแดงหรือการขยายอำนาจ อย่างไรก็ตามคำทำนายเหล่านี้เป็นเพียงคำกล่าวอ้างที่ผ่านการตีความ แต่ไม่ได้ยืนยันใดๆ ดังผู้ฟังก็ควรจะใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย ขอบคุณครับ